ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ
มาแล้ว ครับ
ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่
ขบวน รถท้องถิ่น ขบวน ที่
416 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุดรธานีปลายทางสถานีนครราชสีมาค่ะ
416นะครับ จาก ต้นทาง
สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระในีนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านี
สถาน อุดร ธาน
ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ปลายทาง
หวังเป็นอย่างยิ่งการรถไฟจะได้มีโอกาสให้บริการและรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
สถานี นคร ราชสีมา กำลังจอดหยุด รับส่ง ผู้โดยสาร นะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวก นะครับ เพราะ เนื่องจากขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่416ก็ได้ล่าช้ามา20 กว่านาทีนะครับ ผม วันนี้ ขบวนที่416ข้าจอดหยุดรับส่งผู้โดยสารในชานชาลาที่2นะครับ ผม
ขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 416 ออกจากสถานีชุมทางถนนจิระรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถขอบคุณค่ะ
ออกแล้วนะฮะ ออกมาแล้วนะครับ ขบวนรถท้องถิ่น ขบวนที่416กำลังออกจากสถานีชุมทางถนนจิระ มาแล้วนะครับ ออกในชานชาลาที่2นะครับ วันนี้ได้รถดีเซลราง RHN กซข 1023 ทำขบวนมานะครับ วันนี้ ที่ช่างตะ เปิดหวีดทักทายนะครับผม วันนี้ พี่ช่างตะ ทำขบวน416มานะครับผม เปิดหวีดทักทายนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่416
ผู้โดยสารที่มีความ